รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาท่องเที่ยวไป ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ผมบดินทร์ดุ๊กครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเราสองคนนะครับในรายการ
รัชกับดุ๊กพารวย
พารวยนะครับ
วันนี้
อีสานและใต้แผ่นดินของไทยล้วนคนดี
เราสองคนก็พามารวยที่
จังหวัด
สระบุรีใกล้ๆแค่นี้เองเนาะ
บุรี ครับผม เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะพามารวยบุญก่อนเลย
ก็ อ๋อเลยบุญก่อนค่ะ
อ่าเพราะว่าจะมีเรื่องราวของการที่มีประเพณีใช่ไหม ก่อนเข้าพรรษา
ค่ะ
เขาจะมีการ
อืมการแห่เทียน การถวายเทียนเข้าพรรษา
อ่า ถวายเทียนแห่ที่เขาที่ง่าย
นะคะ
ๆ เลยที่ อ่า คนเขาจะทำกันประจำก็คืองดเหล้าเข้าพรรษาอย่างนี้
งดเหล้า ใช่ค่ะใช่
นะครับ ไปดูบรรยากาศในการแห่เทียนไปการถวายเทียน
ค่ะ
แล้วก็จะสัมภาษณ์ท่านเจ้าอาวาสด้วยกับเรื่องของโบสถ์หลังนี้
ค่ะ ใช่หมด
นะครับเรามาแต่ละครั้งเนี่ยคือมีการอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนะอ่ามีความคืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับมาร่วมบุญกัน เพราะนี่เขาบอกว่าเป็นโบสถ์หลังสุดท้ายของอำเภอนี้ด้วย
สวยงามมาก แล้วก็อยากเนาะ คนละไม้ละมือเนาะ คนละสิบบาท
ครับ
ยี่สิบบาท ร้อยสองร้อย
ใช่ ครับ
มาเลยค่ะที่นี่นะคะ
ครับ
คุณจะได้บุญสูงมากๆด้วยฝีมือของคุณเองที่โบสถ์ที่ยังสร้างไม่เสร็จ
ครับผม
ไป
ครับผม ไป เดี๋ยวเราไปร่วมพิธีกันเลยดีกว่า
ไป ไปค่ะ
ไปครับ
เที่ยวไป ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยจึงสวยงามร่มเย็น
ครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับท่านเจ้าอาวาสวัดเขาแก้วธรรมารามนะครับ
ค่ะ
นมัสการครับ
กราบนมัสการค่ะ
ครับผม
แผ่นดินแห่งเมืองสยามทุกคนก้าวหน้า
ก็นะเมื่อกี้ที่ภาพที่เรานำเสนอไปก็เป็น
ใช่
พิธีแห่
เท่า
เทียน
แห่เทียนถวายเทียน
อ่าให้
ถวายเทียนแล้วก็มีการแบบเขาเรียกว่าหล่อเทียนเองด้วย
พรรษาใช่ไหมครับ หลอดเทียน
อ่าก็วัดเขาแก้วธรรมารามอาทิตย์สุดท้ายก่อนจะเข้าพรรษาก็จะจัด พิธีถวายเทียนพรรษา
อ
ครับ
ก็เปิดโอกาสให้ญาติโยมจองเป็นเจ้าภาพ
ืม
แล้วตอนที่แห่เทียนเมื่อกี้เขาก็จะมาวนรอบโบสถ์ก็คือโบสถ์หลังนี้
มา วนรอบอุโบสถซึ่งเป็นอุโบสถที่กำลังดำเนินการก่อสร้าง
ครับ ครับ
ซึ่งก่อสร้างมาแล้วประมาณห้าปีเข้าสู่ปีที่หก
ครับ
อืม
ก็มีความคืบหน้าไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
เยอะมากเลยนะครับจากครั้งสุดท้ายที่เรามาเนาะ
ก็
ค่ะ
เหลืออีก
อ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็จะแล้วเสร็จสมบูรณ์
ครับ อ่านะนอกจากถวายเทียนแล้วก็มาช่วยกันสร้างโบสถ์ได้อีกนะครับก็ยังใช้งบประมาณอีกเยอะเลย
ใช่ อีกเยอะเลย
นะครับอืมอันนี้เป็นงานปูนปั้นดิบเหรอฮะ
นะคะ
งานปูนปั้นสดนะปั้น
ปูนปั้นสดอ่า
ปูนปั้นสดซึ่ง
ค่ะ
ครับ
ได้ช่างที่มีฝีมือดี
ครับงานละเอียด
ค่ะ
แล้วก็ฐานพระประธานนะก็มีความเรียกว่าอลังการทำให้
มาก ครับ
ค่ะ
พระประธานที่อยู่ ด้านหลังของเรา
ครับ
มีความโดดเด่นซึ่งองค์พระประธานนั้นก็มีความสวยงามอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็มีนามที่เป็นมงคลว่าพระพุทธรัตนคีรีมหามงคล
อืม
ขนาดหน้าตักก็หนึ่งร้อยแปดนิ้วถือว่าเป็น องค์พระประธานที่มีความใหญ่
ครับ
ค่ะ
ก็มีความงดงาม
ครับ
ขนาดวันนี้แค่ทำบุญแบบเริ่มต้น
ครับ
เข้าพรรษาจะเข้าพรรษา
อือฮึ
ยังเห็นพระอาทิตย์ทรงกลดเลยพระอาจารย์
ใช่วันนี้พระทรง
อย่าง
ก็
กฎ
สวยงามเลย
เป็น ปาฏิหาริย์เป็นนิมิตหมาย
ค่ะ
ครับ
ที่ดี
ครับ
ค่ะ
เรียกว่าถ้ามีงานมงคลหรือว่ามีพิธี ที่เป็นมงคลเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาการที่เกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกฎก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีงาม
มงคลมากนะครับครับโบสถ์นี้คาดว่าอีกประมาณกี่ปีเสร็จฮะ
ค่ะ
อย่างเร็วสองปีอย่างช้าก็ประมาณสามปี
อ๋อ
ค่ะ
ซึ่งอำเภอวิหารแดงนี่จะมียี่สิบห้าวัด
ครับ
ยี่สิบสี่วัดนี่ก็มีอุโบสถครบทุกวัดแล้ว
อืม
ก็เหลือวัดสุดท้าย
ค่ะ
เป็นโบสถ์สุดท้ายด้วยนะครั่บ
ใช ข้างล่าง
อุโบสถจะเป็นอุโบสถสองชั้นชั้นล่างนี่จะทำเป็นถ้ำเรียกว่า
ค่ะ
เป็นถ้ำทอง
อ
แล้วก็คอนเซปต์ของถ้ำก็คือจะเป็น
ืม
คอนเซปต์วาทธรรมในถ้ำทอง
แล้วสีของโบสถ์นี่เป็นสีออก
ค่ะ
จะเป็นสีโทนบานเย็นเมื่อมองภาพ สีของอุโบสถไม่ว่าจะเป็นหน้าบัน
ครับ
ลงมาถึงทางตัวอุโบสถก็จะสบายตาทาสบายใจ
ครับ แล้วก็ด้านในนี่มีจิตรกรรมฝาผนังไหมครับ
ด้านในก็จะเป็นงานปั้นส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นงานวาด
ครับ
ซึ่งเราก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะจะวาดภาพที่เหมาะสม
เป็นเรื่องราวอะไรกำลังอ๋อ
ว่าเป็นเรื่องราวที่ ที่ให้เข้ากับงานปั้นที่เรามีอยู่
ครับ โอเคเนาะ ก็พาท่านผู้ชมมาดูความคืบหน้าของ
ค่ะ
นะครับ ของโบสถ์หลังนี้นะครับ เราก็มาอยู่เรื่อยๆอืม
ใครเขาอยากจะทำบุญนะคะพระอาจารย์ต้องติดต่อยังไงคะ ตรงไหนเอ่ย
ก็เจริญพรถ้ามีความศรัทธาอยากจะทำบุญก็สามารถเดินทางมาที่วัดเขาแก้วธรรมารามตำบลคลองเรืออำเภอวิหารแดง
ค่ะ
ครับ
จังหวัดสระบุรีได้
ค่ะ
ครับ
หรือว่าถ้าไม่สะดวกก็สามารถติดต่อกันอีก
ค่ะ ทางเฟ
ครับ
วาระหนึ่ง
ซบุ๊ก ก็มี
ทางเพจวัดเลยก็ได้
ครับ
ค่ะ
วัดเขาแก้วธรรมาราม
เพจ
วัดเขาแก้วธรรมราม
บารมีหลวงพ่อเงินล้าน
ฝากให้พระอาจารย์นะครับฝากอวยพร
สุดท้ายใช่ฝาก
ฝากข้อคิดให้กับท่านผู้ชมครับ
ให้กับ
ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญสำเร็จสำเร็จในทุกสิ่งที่คิดทุกกิจที่ทำทุกคำที่พูดทุกกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยสมปรารถนาทุกคนทุกท่านเทอญ
สา
สาธ
ธุค่ะ
ุ ขออนุญาตนมัสการลาท่านเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ กราบนมัสการนะคะ
นมัสการลาครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ
เจริญพร
สวยงามลมเย็น
โอ้ย รวยบุญกันไปแล้วเนี่ยนะสาธุนะครับ
สาธุ
เอาละ เดี๋ยวช่วงที่สอง
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเรื่องของรวยธุรกิจ
เรื่องธุรกิจ
รวยการงานรวยเงินรวยทอง
โอ้โหวัน วันนี้เขาเรียกว่าเจ้าแม่แห่ง พี เอ็น เค เขามากันเลยนี่
อืม
นะคะ เขาทำยังไงกันที่ พี เอ็น เค เนาะ
ครับ
เราไปติดตามชมเขาเลยดีกว่าอาจารย์
ดีไปสัมภาษณ์เขาเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
ไปเลยครับ สนับสนุนรายการโดย พี เอ็น เค ข่าวตอง ครับ เข้าสู่ช่วงที่สองของรัชกับดุ๊กพารวยนะครับ ในช่วงคุยกับนักขายนะครับ
ค่ะ ใช
อ่า ส่วัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับอ่า
ะ
ไทยจึงสวยงามลมเย็น
ผู้จัดการอาวุโสแก้วภัทรอ่อนนะครับปกติทำงานอะไรครับ
ใช่ค่ะ ปกติแล้วก้าวทำธุรกิจบ้านเช่านะคะ มีบ้านเช่าแล้วก็มีร้านดอกไม้ค่ะ
ครับ เป็นไงธุรกิจดีไหมครับ
ธุรกิจดีไหม
อ่าจริงๆธุรกิจบ้านเช่าอ่ะก็ดีแต่ว่ามันจะมีปัญหาคือบางครั้งคนที่มาเช่าบ้านแล้วก็มีหนีบ้างต้องตามเก็บบ้างแล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องมา ซ่อมแซม renovate หลังจากคนเช่าออก ส่วนธุรกิจร้านดอกไม้ก็คือจะเรื่อยๆเป็นช่วงๆ เพราะว่าดอกไม้มันก็ไม่ใช่สินค้าจำเป็นเนาะมันก็คือสำหรับการที่แบบบางทีคนเลื่อนตำแหน่งหรือวันวาเลนไทน์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็อาจจะขายได้บูมหน่อย แต่ช่วงปกติก็จะเรื่อย
แก้วทำงานอะไรเมื่อก่อน
ๆเมื่อก่อนแก้วทำงานที่สิงคโปร์ค่ะ ก็คือแก้ว
อืม
อ๋อ
ทำงานโรงละครแห่งชาติของสิงคโปร์ เอสพลาเนดค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นเหมือน venue officer คือเราทำทัวร์ด้วยเราทำคอนเสิร์ตไปด้วย
อ๋
โอ้โหอย่าง
ค่ะ
อ
อย่างนี้เงิน
สำหรับนักท่องเที่ยวนะ
ค่ะแล้วก็
เงินก็เยอะแน่
อืม
ก็จริงๆแล้วเงินเดือนก็ประมาณตีเป็นเงินไทยประมาณ หกหมื่น แต่ว่า overtime เนี่ยเยอะค่ะ
อืม
ก็เป็นแสนอยู่เหมือนกัน
เรามาเจอ พี เอ็น เค ได้ยังไงเป็นเพราะอะไรคะ
ครับ
จริงๆแก้วเข้ามาในธุรกิจ พี เอ็น เค เนี่ยด้วยปัญหาสุขภาพนะคะ
อืม
เนื่องจากแก้วเป็นผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะสุดท้าย ไม่นึกว่าเราจะเป็นโรคร้ายโรคนี้ แต่ทีนี้พอคุณหมอวินิจฉัยแล้วว่าเราเป็นเนี่ยก็คือเราก็พยายามแสวงหาทุกทางเนาะเพื่อ
อืม
ครับ
อือฮึ
จะรักษาตัวเองแต่ว่ามันไม่ได้ผล ก็เลยได้มารู้จักกับบริษัท พี เอ็น เค ก็เพราะว่ามีผู้แนะนำก็คือเราไปทำบุญที่วัด แล้วก็ไปเจอ
อืม
พี่ชลาลินนะคะค่ะเขาเป็นคนแนะนำเรามา
ค่ะ
แต่ว่าเขาชวนเราอยู่นานมากเลยมาที่เนี่ยค่ะบริษัท พี เอ็น เค
ครับ
เราก็ไม่มากับเขา
อืม
ชวนอยู่เกือบสองปีอะค่ะอพอมาเห็นบริษัทแล้วเราก็เริ่มรู้สึกประทับใจ
ค่ะ
เพราะว่าบริษัท พี เอ็น เค เนี่ยคือดูก็รู้เลยว่ามั่นคงอะค่ะอืมพอเข้ามาบรรยากาศเนี่ยคือแบบเออเป็นบริษัทที่ไม่ใช่แบบเอ้ยห้องแถวห้องห้องเช่าตึกแถวอะไรแบบนี้เนาะที่ไม่รู้จะหมีปิดไปเมื่อไหร่นี่คือ
อืม ครับ
มาถึงแล้วโอ้ยดูมูลค่า ท่านประธานบริษัทเนี่ยเอาบ้านมาทำมูลค่าเขาบอกว่าสามร้อยล้านก็จริงเพราะเฟอร์นิเจอร์อะไรทุกอย่างดูหรูหรามาก
ครับ ครับ
แล้วที่สำคัญคือเรามาเห็นนะคะว่ามีโล่รางวัลต่างๆมากมายเลยของที่เนี่ยก็คือเอ่ยปูชนียบุคคลของท่านประธานว่าเป็นคนดีของสังคมช่วยเหลือสังคมนะได้
อืม
Top Brand Award แล้วก็ผลิตภัณฑ์ส่งเสริมที่แบบว่าช่วยเหลือฟื้นฟูคนป่วย
อืม อืม ครับ
เออแล้วก็ฟังแล้วดีเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าเราปลอดภัยแน่แล้วกินแล้วไม่น่าจะเป็นอะไรลองดูก็ไม่เสียหายใช่
ครับ อืม ครับอาๆ ก็เลยลอง
อยากลองใช่ค่ะอยากลอง
นะครับอืมก็ต้องบอกท่านผู้ชมด้วยว่า ก็ อันนี้ก็เป็นแล้วแต่บุคคลด้วยเฉพาะบุคคลนะครับอืม
ใช่ใช่แล้วแต่บุคคลใช่ค่ะเฉพาะบุคคล
ใช่
ก็จากที่ที่ทำเรื่องบ้านเช่า
ค่ะ
ทำร้านดอกไม้ ตอนนี้ก็มาทำธุรกิจเครือข่ายด้วย
ใช
เส่น่ห์ของเครือข่ายคืออะไร?
เสน่ห์ของเครือข่ายก็คือเหมือนงานนี้มันเป็นงานที่ท้าทายเนาะเราไม่ได้ทำอยู่คนเดียวมันมีทีมแล้วก็มันมีพลังของเครือข่ายอ่ะคือว่ามันคือเหมือนเราทำงานมันไม่ได้เหนื่อยอยู่คนเดียวมันมีคนอื่นร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
อืม อื ม ๆ
มันคือเป็นอะไรที่แบบเป็นทีมเวิร์กแล้วก็เหมือนกับเราไม่ต้องมาตากังวลเราไม่ต้องมานั่งสต็อกสินค้าไม่ต้อง
ทำ
ครับ
มาแบบโอ๊ยกังวลว่าจะต้องไปตามเก็บค่าเช่านู่นนี่นั่นหรือเปล่าอันนั้นคือไม่ต้องอันนี้คือปรากฏว่าคือเออทุกคนที่มาก็คือมาแล้วก็มาดูด้วยตัวเองเนาะ
ครับ
แล้วก็มันที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือของของบริษัทเนี่ยคือสโลแกนอะคุณธรรมนำธุรกิจก็ชอบตรงนี้มากเลย
อ๋อครับผม
คือมันเหมือนมา เพื่อช่วยเหลือคนนะคะ
ครับ
ช่วยเหลือคนแล้ว
ไม่ได้เน้นเรื่องธุรกิจ
ไม่ได้เน้นเรื่องธุรกิจแล้วรายได้เนี่ยมันก็คือเป็นของแถมมาซึ่งมันก็ดีพอเรามีรายได้มาอีกทางหนึ่งมันก็เอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นได้อีกชอบได้เจอทีมได้เจอแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพื่อนฝูงใหม่ๆมิตรสหายใหม่ๆใช่ที่เนี่ยค่ะแล้วก็เอ่อเราได้มีความรู้สึกว่าเราได้เปลี่ยนแปลงตัวเองคือมาอยู่ที่เนี่ยเราได้พัฒนาตัวเองจากแต่ก่อนเนี่ยเราบางครั้งตื่นสายบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวนี้เรากลายเป็นคนมีวินัยเนาะตื่นเช้าขึ้นอ่า
อา นะครับ อาได้เจอเพื่อนอืม อืมครับ ครับ
คือเป็นคนชอบทำบุญด้วยอะค่ะอ่าก็เลยเหมือนกับมันถูกจริตกับเราว่างั้นเถอะอ่า
ครับอืม นี่ไงก็ไปเจอผู้แนะนำที่วัดเอ
ในวัด <laughs> ที่วัดพอ
อ
<laughs> ค่ะ
ดีนั่นแหละก็
นะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเป็น
คือบุญเนาะ เขาบอกว่าบุญ
ครับ
บุญ
เสมอแล้วก็ต้องเราก็เจอกันนะ
ครับ
ค่ะสิ่ง
คะ
พูดถึงคนที่มาทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย มันต้องเจอคนน่ะ
ค่ะ ใช่
สำหรับคนที่ทำไม่เป็น หรือไม่กล้าพูด ไม่กล้าคุย ไม่กล้าชักชวนคนเนี่ย
อ๋อจริงๆแล้วมันไม่ยากนะคะคนที่พูดไม่เก่งใช่ไหมที่นี่เขาก็จะมีวิธีเอ่อเขาจะมีโรงเรียนสอนด้วยค่ะคนที่ไม่เก่งเลยไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก็คือ
เราจะทำยังไง? ครับ อืม ครับ
หนึ่งเราจะมีพี่เลี้ยงสองก็จะมีการที่สอนคือเราจะมีโรงเรียนสอนธุรกิจในวันอาทิตย์สำหรับคนที่ตั้งใจจะทำหน้าที่เป็นจิตอาสาจับเป็นอาชีพเนี่ยค่ะ
อืม อื ม ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือก็ชอบที่ว่าเออเขาไม่ได้ทิ้งเราเดียวดายเนาะคือมีการสอนเราด้วยมีพี่เลี้ยงช่วยเหลือเราด้วยมีโค้ชด้วยที่สำคัญคือแก้วก็มีแม่ทีมที่ดีแม่ทีมก็คอยช่วยเหลือหนุนหลังอยู่ตลอดเลย
อืม อืม ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเออตรงนี้มันตอบโจทย์ดีทุกอย่างตรงกับที่ต้องการ
ค่ะ
อืม ก็คือบริษัทมีระบบที่ดีให้
แผนการตลาดก็ดีมากคือเท่าที่เราดูมาหลายๆทางรวมทั้งอาชีพที่เราเคยทำอะค่ะแผนการตลาดที่นี่คือถือว่าสุดยอดนะคะคือยังไม่เคยไปเจอที่ไหนที่แผนการตลาดดีแล้วก็ง่ายแบบนี้เลยเข้าใจง่ายมาก
นะครับ อา ครับ อืม อืม
ค่ะ
อย่างงี้มั่นใจได้ว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายจริง ๆ ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แน่
อืม อ๋อไม่ค่ะเพราะว่าถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่มันต้องมีสต็อกสินค้าอันนี้ก็ไม่ต้องสต็อกสินค้าแล้วมันต้องแบบทำยอดทำยอดนี่ก็ไม่ต้องมีทำยอดอะไรอ๋อมันคือไม่มีอะไรบังคับอะค่ะ
ๆอืม อืม ครับ
มันเป็นอะไรที่แบบว่าเออคุณมาดูแลตัวเองใช่ไหมคุณก็ได้สินค้าไปดูแลตัวเองอ่ะคุณก็อยากอยากได้อะไรก็ไปตามนั้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แน่นอนแล้วก็เราก็มีที่ปรึกษาทางกฎหมายด้วยมีอย.ที่สำคัญที่แก้วชอบคือแก้วได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเจ้าของร่วมในธุรกิจนี้ด้วยอะ
อา อา ครับ อา ครับ ครับ อา
แทนที่เราจะต้องแบบว่าไปโอ้ยลงทุนเองไงทุกอย่างเอง
ครับ
นี่เราได้มีส่วนร่วมในเป็นเจ้าของกิจการหนึ่งกิจการด้วยมีส่วนร่วมเป็นหุ้นส่วนว่างั้นเถอะค่ะ
ครับผม อา นะ นี่ก็คือความมั่นใจนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณมั่นใจค่ะ
อา
โอเคเยี่ยมเลยนะคะ
ครับอืม โอเค
ก็วันนี้
ครับ
เวลาหมดอีกแล้วอาจารย์
เวลาจะหมดแล้ว เดี๋ยวถ้า
<laughs>
<laughs> อยากให้คุณแก้วฝากอยากให้
งั้นให้คุณแก้วฝากอะไรกับท่านผู้ชมหน่อย
ได้ค่ะค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะที่รับชมรายการนี้อยู่นะคะก็ถ้าเกิดผู้ใดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหรือสนใจในการที่อยากจะทำรายได้เสริมเนาะธุรกิจเสริมควบคู่ไปกับการดูแลสุขภาพติดต่อแก้วนะคะแก้วภัทรอรวิมุกตนันท์นะคะ
ใช่ค่ะ
ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด ห้า สาม สอง สอง สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง ค่ะแจ้งได้เลยว่าท่านต้องการติดต่อแก้วเรื่องอะไรเรื่องปัญหาสุขภาพหรือว่าต้องการทำรายได้เสริมเดี๋ยวแก้วก็จะมีขั้นตอนแนะนำให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ได้คุยกับท่านต่อไป อย่าลืมติดต่อนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม อา ครับผม วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแก้วมากนะครับ
ค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
อา แล้วประธาน เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินอร่อย ๆ กันดีกว่า
ไปดูอีกวิอีกกิจการหนึ่ง
ครับ เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ เกี่ยวกับธุรกิจร้านอาหาร
ใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวเขาหาว่าเราอะไรก็อยากแบบอะไรอะเห็นแก่กินหรือเปล่า
นะครับ
<laughs> เราพาท่านผู้ชมไปรวยนะ
อา ไปคุยกัน
อ่าเนาะ
ไปคุยกันนะโอเคไปครับ
ไปคุยกันนะ โอเคค่ะไปกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร พี เอ็น เค คอราดิง
เหนือกลางอีสานและใต้ แผ่นดินของไทยล้วนคนดีมากมี ประวัติศาสตร์นับพันพันปี แผ่นดินถิ่นนี้คือขวานทองของไทย อีกทั้งโบราณสถาน วัดวาอารามสวยงามจับใจ วัฒนธรรมของชนชาติไทย บันทึกเอาไว้เมืองไทยของเรา
แล้วก็แน่นอนก็ต้องพามากิน
โอ้โห จากนักขายเรามาแล้ว
ครับ
รวยไหม
รวยสิ
รวยแล้ววันนี้เรา
รวยทั้งสุขภาพ รวยทั้งบุญ คราวนี้เรามาอีกหนึ่งธุรกิจ
เรา รวยเหมือนกัน
รวยสิ
อันนี้ก็เขาบอกว่า
โอ้ เขาทำครบวงจรเลยนะเนี่ย
ยังรวยเลย
เขาชื่ออะไร
มีอะไรบ้างอ่ะ
บ้านผู้ใหญ่คาเฟ่ เขาบอกว่านอกจากคาเฟ่เนี่ยเขายังทำอย่างอื่นอีก
อะไรอ่ะ
อืม ก็เดี๋ยวต้องดู คิดว่าอะไร อา คิดว่าอะไรไปคุยกับเขาดีกว่า
โอ้ ย
นะ อย่าเดาเลย
ตายแล้วคนรวยอีกแล้ว
ไปไปไป ไป
อ่ะโอเคค่ะ
งั้น ไปหาผู้ใหญ่กันเลยครับ
ค่ะ
ครับผม แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ใหญ่แดงแล้วก็คุณบอยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมืองไทยยังมีหลายสิ่งให้จดให้จำเมือง
สองท่านนี่แน่นอนต้องเป็นเจ้าของร้าน
พี่แอนสวัสดีค่ะ
เห็นชื่อ อ่า บ้านผู้ใหญ่คาเฟ่
ครับ
คาเฟ่มันก็คือมีแค่เนี้ย อ่า แต่ทำไมข้างนอกนี่มันไม่ใช่ฮะ
<chuckles> หลายอย่าง
มี
มีอะไร
ครับ
เออ
บ้าง
หลายอย่าง
เห็นว่าเมื่อกี้เห็นมีอะไรนะ
ชะมีชาบูด้วย
มีครับ
มีชาบูด้วย มี
อา สระน้ำ
สระว่ายน้ำด้วย
ใช่สระว่ายน้ำ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังมี
คาร์แคร์ครับ
คาแคร์อีก
คาแคร์
ครับ
กิจการนี้มันเริ่มจากอะไรครับ โปรเจกต์เนี่ยมันเริ่มจากอะไร
อืม ก็เป็น อยากมีธุรกิจส่วนตัวที่บ้านเนาะ
ก็ ก็คือคิดว่าเฮ้ยคุณลองมาทำที่อาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งไหมลองเปิด
ครับ
ค่ะ
สระว่ายน้ำ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเริ่มต้นด้วยสระว่ายน้ำ
ใช่ครับ
แล้วต่อไปด้วยเป็นอะไรครับอืม
ใช่ ค่ะ
ลูกค้าไม่มีอะไรทาน มาเล่นแล้วไม่มีอะไรทาน
ไม่มีอะไรทาน
อ๋อ เพราะว่าเขาต้องรอลูกเล่นน้ำ
ก็เลย ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้อืม
ก็เลยเกิดเป็นคาเฟ่ขึ้นมา
ใช่
อ่า ก็ทำคาเฟ่ก็
แล้วก็
ครับ
รองรับได้เลย ทำไมถึงไปต่อชาบูฮะ
ผู้ปกครองดูลูกดูหลานเสร็จอยากจะทานชาบูช่วงเย็นก็คือ
ครับ
ต่อได้เลย
เรา ใช่ก็คือเราคิดราคาไม่แพงก็คือท่านละร้อยยี่สิบเก้าบาทต่อท่าน
เป็นบุฟเฟ่ต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทและอีกอันหนึ่งนะไปยังไงคาแคร์
ใช่ใช่ค่ะ คาแคร์คือน้องชาย
คาร์แคร์
น้องชายคือทำคาแคร์อยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ครับ
ก็เลยเรามา
เอามารวมที่นี่
ใช่
ใช่มาอยู่รวมกันก็คือเหมือนทำในเขาเรียกว่าธุรกิจครอบครัว
อ๋อ ครับมันก็เลยกลายเป็นเหมือน
มาอยู่ด้วยกัน
community เลยนะ ก็
ครับ
ใช่ค่ะ
คือมีทุกอย่าง
มากเลยวันนี้
อ่ะ เรามา
ค่ะ
แนะนำอาหารกันเลยดีกว่า
ครับอาหารเลยดีกว่าครับผม
นะคะมีอาหารอะไรบ้าง
อ่ะ ทางนู้นเลยเอา
เริ่ม
คะ
ก็
ต้น
นี่อ่าหม้อ
ครับ
หม้อไฟก็คือเป็นต้มยำปลาคังปลา
ไฟ
ต้มยำปลาคัง
ใช่ค่ะปลาคังก็คือปลาเราก็คือมาจากสดๆเลย
อ
อืม
จาก
ืม
จากแม่น้ำ
แม่น้ำป่าสักด้วย
ใช่
ครับ
โอ้โห
ค่ะคือวัตถุดิบส่วนใหญ่ของเราอะจะมาจากคือชาวบ้านอย่างปลา
ค่ะ
อือฮึ
ช่อนอย่างปลาช่อนลุยสวนเนี่ย
ปลาช่อนตัวใหญ่มาก
ปลาช่อนนา
ใช่อันนี้ปลาช่อนนานะคะ
ครับแท้
โอ
คือช่วง้เนี้ยช่วงหน้านา
ครับ อืม
คือลูกบ้านก็คือลูกบ้านหมู่เจ็ดพวกชาวบ้านค่ะบางทีเขาก็ไปหาปลา
ครับ
ครับ
เขาก็มาขายที่
อืม ให้ผู้ใหญ่
ใน
แหม
มา
คาเฟ่เรา
เขามี
มาขาย
ค่ะ
connection ที่ดี
ใช่ค่ะ
เอามาขายที่คาเฟ่เลยครับ
เอ
เขาก็มีรายได้ด้วย
ค่ะ
อ
เรา
ผู้ใหญ่
ครับผมเราก็ได้
ก็ได้ได้วัตถุดิบที่
ผู้ใหญ่ก็ได้
ของสด
สดๆอัน
แล้ว
ๆครับ
นี้ก็คือ
อันนี้ต่อค่ะ
ปลาทับทิม
ค่ะ
ปลาทับทิมทำอะไรครับ
ปลาทับทิมผัดขึ้นฉ่ายค่ะ
ปลาทับทิมผัดขึ้นช่า
ใช
ครับ
ยอ่า
ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นปลากระพงทอดน้ำปลา
โอ้
ปลากระพงทอด
ค่ะ
อันนี้
ตัวใหญ่
น้ำปลา
กรอบๆเลยนะคะ
มาก
อา
กรอบๆแล้วคือรสชาติพวกนี้นี่ดั้งเดิม
ดั้งเดิมเลยค่ะ
อืม
อันนี้เหลาปูนาค่ะ
นะคะ
อืม
ก็คือมีไหลบัวด้วย
ไหลบัว
อ๋อ
ก็อันเนี้ยปูนาก็คือมาจากวัตถุดิบ
อืม
สระบุรีเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
ครับชาว
ไม่ไปเอาจังหวัด
แล้วก็คือ
บ้าน
อื่น
อ๋อ
ใช่ แล้วปูนาเราเนี่ยก็คือที่เนี่ย
ครับ
บ้านผู้ใหญ่คาเฟ่ของเราคือดองเอง
ดองเอง
อื
ใช่
อืม
ม
สะอาดไม่ต้องกลัว
นะฮะอัน
สะอาด
เลยค่ะ
นี้การันตีเรื่องความสะอาดเลยเพราะทำเองนะครับ
ใช่เลยค่ะเพราะทำเองค่ะ
ค่ะ
ครับผมอ่ะ
นู่นล่ะ โอ้โห
และ
มีสเต็กด้วย
โดดไปนู่นเลย
สเต็กใช่
สเต็ก
โอ
สเต็ก้ก็คือเขาเรียกว่าชุมชนของเราอ่ะมีมีโรงเชือด
ก็ได้สดอีก
สนับสนุน
ได้สด
อาได้ของ
ใช่ค่ะสนับสนุนกันเอง
วัตถุดิบ
วัตถุดิบสดๆ
วัตถุดิบ
ค่ะ
เลย
ครับ
วัตถุดิบ
ของ
ใช่
เขาเรียกว่าของหมู่หมู่บ้านเราเองใช่
ที่นี่เลย ใกล้ๆเลยอ๋อ
อืม
ค่ะ
เป็นหมูเนาะ
ก็เลยเป็นเป็น
สเต็กหม
สเต็กขึ้นมา
ู
สเต็กหมูครับอ่านี่ถัดมา
ใช่ อันนี้กุ้งซอสมะขามค่ะ
กุ้งซอสมะขามอืมเราใช้
ใช่ก็เป็นกุ้ง
ค่ะ
กุ้งไซส์ขนาดไหนเนี่ย
แม่น้ำ ก็อยู่ที่ประมาณสิบสอง สิบสอง สิบสามตัวโล
ตัวโล
อ๋อสิบสองสิบสามตัวโลก็พอดีนะกำลังคำนะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะกำลังกำลัง
อา
แม่น้ำป่าสักครับ
พอดีค่ะ
อาอ๋อ
ต่อไปก็คือเป็นกบทอด
กบทอดก็กบจากที่
อ๋อ
ใช่
นี่อีก
ใช่ค่ะของในอำเภอวิหารแดงทั้งนั้นนะคะ
ครับชาวบ้านหมู่เจ็ดนะครับ
กบ
โอ้โฮ
กบเหรอคะ
ค่ะ
เป็นกบนา
ครับหน้าฝนนะครับหน้าฝนก็คือเขาสามารถ
ใช่ค่ะเป็นกบนาแล้วก็
อ๋อตาม
ถ้า
หาได้
ฤดูกาล
ครับฤดูกาล
ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
ครับ
อ่ะ
แล้วมาอันนี้ครับเป็นยำวุ้นเส้น
อันนี้
อย่าง
อะไร
ยำวุ้นเส้นโบราณค่ะ
ยำวุ้นเส้นโบราณ
ค่ะ
อ
อืม
สูตรแม่บอกเลยค่ะอันนี้
า อ๋อ
อันนี้แม่ให้มา
คุณแม่อา
ใช่ใช่ก็เลยออกเป็นยำวุ้นเส้นโบราณค่ะ
คุณแม่ส่ง มาทางนี้เป็น
อันนี้คือ
อันนี้
สลัดแซลมอน
สลัดแซลมอน
อ
อ๋
ก็คือผักสลัดอะ
า
อ
คือเป็นผักออร์แกนิกที่
ค่ะ
ครับ
ได้จากวัตถุดิบแถวอำเภอเรา
อ
โอ้โฮ
อืม
ใช่
ื
แหม
ม
เราเน้นเราเน้นใช่เราเน้น
ร้านนี้น่าสนับสนุนจริง
มีครบหมดครับวัตถุดิบเป็นผัก
เราเน้นวัตถุดิบของของชาวบ้าน
ๆอา
ครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ช่วยเหลือชาวบ้านนะ
ปลอดปลอด
ช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ
สารพิษครับ
ชาวบ้าน
ครับ
ชาวบ้านเขา
สารพิษ
อา
ทำเอง
ด้วย
แหมทานด้วยความสบายใจ
เนาะ แล้วก็นู้นล่ะ
ครับ
และนี่เลย
แล้วก็พิซซ่
น่าทาน
พิซซา
า
แป้งทำเอง
พิซ
พิซซ่า
พิ
ใช่ค่ะ
มีกี่หน้าครับอย่างงี้
ก็มีทั้งหน้าฮาวายเอียน
ครับ
หน้าซีฟู้ด
อืม
ค่ะ
แล้วก็ผักขมอบชีส
โอ
อื
ค่ะแล้ว
ม
้
ก็
ครบ
แล้วก็มีปูอัดปูอัดแฮม
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีหลายหน้าให้เลือกเลย
ครับ
ค่ะ
พูดว่าถ้ามาเป็นครอบครัวก็มีให้กินนะใคร
ใช่ค่ะ
ครบหมด
จะชอบรสชาติอะไรหรือว่าจะชอบไทยจีนอีสานอะไรก็มีหมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะอืมนะครับร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่
สี่โมงเช้า
สิบ อ่าใช่
สิบโมงเช้า
สิบโมงเช้าถึง
ถึง
ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์นค่ะ
ห้าทุ่ม
ห้า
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 ทุ่ม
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 นะครับ ในโซนของคาเฟ่ หรือว่าทั้งทั้งหมดเลยทั้งชาบู
ทั้ง
คาเฟ่ค่ะชาบูก็จะเปิดตั้งแต่
ด้วย
สิบหกจุดสามศูนย์ น
ครับ
ถึง ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ น
อ่าถาม location หน่อยดีกว่า search ใน Google Map ได้ไหม
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ
มีเลยค่ะ
อ่า search ว่า
บ้านผู้ใหญ่คาเฟ่ค่ะ
โอเคอ่ะท้ายนี้นะครับ ทางผู้ใหญ่นะครับ ให้โปรโมชั่นอะไรกับผู้ชมรายการรัชกับดุ๊กพารวย
ก็
ตัดสินใจเลย
เราให้ห้าเปอร์เซ็นต์
ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เฉพาะอาหารเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณคุณบอย
อ่า
ที่
ให้มาแล้วห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
แล้วกี่เดือนกี่ปี
ที่ดูที่ชมรายการนี้นะคะ
ครับ อ่า ต้องบอกนะครับว่ามาจากรายการรัชกับดุ๊กพารวย
<laughs> ต้องบอกรายการ
ระยะเวลาเท่าไหร่ดีครับ
ก็ถึงสิ้นปีนี้ค่ะ
ถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลย
ค่ะ
โอ้โห อีกครึ่งปีอ่ะ โอเค แล้วทาง พี เอ็น เค ล่ะครับ มีอะไร
พี เอ็น เค เหรอคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ของ พี เอ็น เค ซึ่ง
ครับ
สปอนเซอร์หลักของรายการนี้นะคะ
ครับ
ก็เป็นนี่เลย พี เอ็น เค คาวเตาโค
อ่า
นะคะ ที่ขาย
กาแฟ
เป็นกาแฟนะคะ
พีเอ็นเค ข่าวตองนะครับ
ใช่ค่ะ แต่วันนี้เราถูกใจเจ้าของร้านนะคะ ต้องมอบให้เจ้าของร้านก่อน
ครับ อ่า โอเค
<laughs> ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ครับผม
กาแฟเพื่อสุขภาพค่ะ
ะ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็นะครับ
มีสมุนไพรเยอะแยะเลย
ก็ จะให้ท่านผู้ชมด้วยหนึ่งรางวัล
ใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกครับ
แล้วก็จะมีการโนดิ้งอีกหนึ่งรางวัลด้วยกันเลยค่ะ
กาโนดริงอีกหนึ่งรางวัลนะครับส่วนผมก็จะมีนะครับ
ค่ะ
หลวงพ่อเงินล้านนะครับ จากวัดเขาแก้วธรรมราม รุ่นเสาห้านะครับ
ค่ะรุ่นสองห้า
มหาเศรษฐีเงินล้าน สามรางวัล แล้วก็ไม่พอนะ ผมยังมีอีกนะ
มีอีกเหรอ
มีเพราะว่าตรงนี้งานบุญไงเขาก็เลยฝากมาแจกนะครับ
อ่า
เป็นนี่เลย น้ำมันเหลืองนะครับ สมุนไพรไทย ตาดอกบัวเก้าดอก อีกสามรางวัลไปไปด้วยกันเลย
โอ้โห
นะ แจกไปพร้อมๆกันเลยใช่ถ้างั้นเดี๋ยวมาเข้าคำถามท้ายรายการกันเลยดีกว่านะครับคำถามมีอยู่ว่าวัดเขาแก้วธรรมรามนะครับ
แจกเป็นคู่ไปเลยว่างั้น จ้า
อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
อืม จังหวัดอะไรคะอ่าข้อที่หนึ่ง
ครับข้อหนึ่งครับ
เอาคุณบอยตอบเลยค่ะข้อ
อ่า
จังหวัดสระบุรีค่ะ
ที่หนึ่ง
จังหวัดสระบุรี
โอ้โห ใช่ที่ไหนแล้ว
อ่ะ ข้อสองอะครับ
ข้อสองแล้วว่าอยู่นครนายกนะอาจารย์
อ๋อ นครนายก
ใช่
ใครรู้คำตอบรีบตอบมาทาง Facebook ที่อยู่หน้าจอนี้ สแกน คิวอาร์
ค่ะ
Code หรือว่าเบอร์โทรก็ได้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะขอให้รวยๆยิ่งขึ้นไปค่ะ
แล้วก็อย่าลืมแวะกันมาทานนี่เลยนะ
ใช่
ที่ร้านบ้านผู้ใหญ่คาเฟ่นะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราสี่คนลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับรายการรัชกับดุ๊กพารวยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะใครมากินแล้วจะรวยนะคะ